อ๋อวันนี้มาเจอกับพี่นูญพอดีเลยครับ เดี๋ยวพาให้พี่นูญพามาชมไก่ในฟาร์มดูครับ นี่ ตัวแรก
ไอ้ตัวนี้ไม่เห็นเลย
ตัวนี้เคยเห็นไหมพี่
ไม่เมื่อเช้าไม่เห็นไก่เพิ่งออกมามั้ง มาเมื่อวาน ออกมาเมื่อวาน23สวยนะถามยอดวิชาเลือดเป็นเยีย สวยแห้งเหรอ
นี่ สวยจริงตัวนี้สวยจริง แต่ยังไม่ซ้อมเหรอพี่ตัวนี้
ยางไก่ออกมาเมื่อวานเนี่ย23/364
โอ้โห เดี๋ยวเราพาเดินตามกันตามพี่นูญมาดูครับ แล้วเวลาพี่เลือกไก่ใหม่ๆเอาไปเตะเนี่ยพี่ต้องดูยังไงอะไรยังไงก่อนไหม ไก่ที่ฟาร์มเนี่ย
ปีกเต็มปีกสมบูรณ์เนี่ย
อ๋อถ้าดูเรื่องความสมบูรณ์ก่อนเลย
ปีก เลื่อยแข้งขา
นี่ครับ
ปีกกำลังขึ้นเลย เตะไม่ได้โอ้โหสวยฮะนี่
แล้วจำเป็นไม่ต้องเยียไม่เยียอะไรอย่างงี้
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นนี่มันไก่เยี่ยมไก่สวยไง ไอ้ถึงพอแล้วตัวนี้ตัดแล้วปีกมันขึ้น